นี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่าน มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณ หากทุกท่านสามารถทำให้ 3 องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับ และทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้ว การเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิต ด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิด กล้าทำ กล้าฝัน และกล้าจินตนาการ ด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบ นี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire สำหรับคอร์สนี้ครับเราจะจัด 2 รอบ รอบละ 2 วัน รอบแรกครับวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม และวันที่ 26 ตุลาคม เริ่มคอร์ส 1 ทุ่ม 9 นาทีครับ และเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับ เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ทุกท่านครับ ถ้าท่านไม่ศึกษาสิ่งนี้ ท่านจะต้องโดนโลกทั้งใบหลอกไปทั้งชีวิตครับ สิ่งนี้คืออะไร เรื่องราวในโลกที่ท่านได้เจอทุกอย่างที่ท่านกำลังเชื่ออยู่เกือบ 95% เป็นเรื่องสมมติครับ ใน episode นี้เราจะมาพูดถึงปรัชญาเต๋าเต๋อจริงกัน ในช่วงก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้พูดถึงปรัชญาเซน ปรัชญาสโตอิก เราจะหวนกลับมาถึงคำกล่าวของท่านเล่าจือกันครับ The Secrets of Stress-Free Living หากท่านเข้าใจสิ่งนี้ ท่านจะอยู่เหนือเรื่องมายา ท่านจะอยู่เหนือการลวงหลอก ท่านจะไม่ถูกโลกทั้งใบหลอกครับ ผมจะมาให้คำนิยามคำว่าโลกทั้งใบในที่นี้ครับ อาจจะเป็นผู้คนรอบตัวท่าน สภาพแวดล้อมรอบตัวท่าน การตลาดในโลกธุรกิจ ทุกสิ่งทุกอย่างหากท่านมองไปดีๆ มันมีบางเรื่องราวที่มันจริงแค่ในมุมมองของเราเองครับ ในภาษาทางจิตวิทยาเขาจะเรียกว่าฟิลเตอร์ครับ ส่วนใหญ่เราจะมองทุกอย่างผ่านเลนส์แว่นของเรา เลนส์แว่นของเราถ้ามันเป็นสีแดง ทุกสรรพสิ่งก็จะกลายเป็นสีแดง แล้วถ้าสีแว่นหรือเลนส์แว่นของเรา มันเป็นเลนส์ที่ทำให้เรามองโลกมืดทึบ หรือมองโลกในแง่ร้าย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็จะร้ายในมุมมองของเราหมดเลย และทุกท่านเชื่อไหมครับ ทุกวันนี้ที่ท่านใช้ชีวิตอยู่ บางสภาพแวดล้อม บางช่วงเวลา โลกพยายามจะย้อมสีแว่นของทุกท่านครับ นี่เป็นเหตุผลที่เราจะมาศึกษาปรัชญาเต๋าเต๋อจริงกัน If you can empty your mind of all thoughts, your heart will embrace the tranquility of peace. หากความคิดของท่านปราศจากสิ่งใดๆ หรือว่างเปล่า จิตใจของท่านจะโอบรับกาลเวลาแห่งความสุขสงบ นี่คือบทแรกเริ่มที่ผมจะเริ่มในปรัชญาเต๋าเต๋อจริงนะครับ เราจะมามองโลกในยุคสมัยใหม่ก่อนหัวข้อแรกนะครับ The Ongoing Grind คุณผู้ฟังเคยได้ยินแนวความคิดหรือความเชื่อแบบนี้ไหมครับ หรือบางทีผมอาจจะบอกท่านก็ได้ โลกหลอกเราให้ไล่ล่าความสำเร็จ โลกอาจหลอกเราให้ลงมือทำ ทำ และทำอย่างไม่หยุดหย่อน โลกอาจหลอกให้เราพยายามทำตัวเหนือผู้อื่นหรือนำหน้าผู้อื่นตลอดเวลา หรือการหลอกลวงนั้นมันอาจทำลายตัวตนและจิตวิญญาณของท่านเอง เป็นไปได้ไหมครับคุณผู้ฟัง ทำไมเราถึงต้องมาเข้าใจสิ่งนี้ คุณผู้ฟังเคยได้ยินแนวคิดที่ว่าชีวิตจะต้องประสบความสำเร็จมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ก่อนอายุ 30 มันจริงไม่จริงไม่รู้ครับ แต่คนที่จะตอบได้ก็มีแค่คุณผู้ฟังเท่านั้น แต่หลายคนเลยครับที่ไปถึงจุดนั้นแล้วก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้ต้องการจริงๆ มันคือสิ่งที่น่าเจ็บปวดอย่างยิ่ง โลกอาจหลอกให้เรายึดติดกับสรรพสิ่งที่วันหนึ่งมันก็จะต้องหายไป ผมจะนำบทประพันธ์ที่ 14 ของท่านเล่าจือนะครับในปรัชญาเต๋าเต๋อจริงลึกซึ้งมาก และผมขอบอกก่อนว่าพอมันเป็นเรื่องราวการสรุปของเต๋าเต๋อจริงครับ บางคำพูดบางแนวความคิด ผมจะไม่สามารถอธิบายตรงๆด้วยภาษามนุษย์ได้ มันจะมีความซับซ้อน คุณผู้ฟังจะค่อยๆตีความไปเองครับ และเดี๋ยวผมจะพยายามส่งสัญญาณให้ทุกท่านเข้าใจมากที่สุด Fame or self, which is matter more? Self or wealth, which is more precious? Gain or loss, which is more painful? บทประพันธ์ที่ 44 ท่านเล่าจื้อได้เขียนเอาไว้ว่า ชื่อเสียงกับตัวตน อะไรสำคัญกว่ากัน ตัวตนกับความมั่งคั่ง อะไรชี้ชัดไปสู่ความสุขได้มากกว่ากัน การสูญเสียหรือการได้รับอะไรเจ็บปวดกว่ากัน ผู้ที่ยึดติดมากที่สุดย่อมต้องทุกข์ทรมานมากที่สุด ผู้ที่ตระหนี่ขี้เหนียวมากที่สุด ย่อมต้องสูญเสียมากที่สุด ผู้ที่สมถะเรียบง่ายมากที่สุด ย่อมไม่เคยผิดหวังในสิ่งใดๆ ผู้ที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพอย่อมห่างไกลจากปัญหา เรามาขยายความสิ่งนี้ที่ท่านเล่าจื้อได้ประพันธ์ไว้ในบทที่ 44 ครับ ผู้ที่ยึดติดกับสิ่งของหรือแม้แต่ความเชื่อความคิดของตัวเอง ทุกท่านคิดว่าเขาจะเป็นคนที่ทุกข์ทรมานที่สุดจริงไหมครับ เวลามีใครมาท้าทายความเชื่อเขา คนที่ยึดติดกับความรู้และความเชื่อของตัวเองจะเป็นคนที่โกรธเร็วที่สุด ในขณะคนที่ถ่อมตัวแล้วก็ไม่ยึดติดกับความคิดของตัวเองในภาษา Think Again เขาเรียกว่าคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ คนประเภทนี้เวลามีใครมาท้าทายความเชื่อ สิ่งที่เขาทำเขาจะถามว่าทำไมคุณถึงเชื่อแบบนั้นไหนลองแนะนำให้ผมหน่อยเผื่อผมจะผิด คนแบบนี้ผมคิดว่าเขาไม่มีทางเจ็บปวดจากการโดนต่อต้านความเชื่อเลย คนที่ตระหนี่ขี้เหนียวหรือขี้งกมากที่สุด ย่อมเป็นคนที่รู้สึกสูญเสียมากที่สุด จริงไหมครับทุกท่าน ผมมีเรื่องราวหนึ่งจากพี่ชายคนหนึ่งครับ ผมมีโอกาสได้คุยเขาเป็นนักลงทุนนะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จมาก และเขามีช่วงเวลาหนึ่งที่จะต้องสูญเสียเงินครึ่งพอร์ต ก็หลายล้านอยู่นะครับ แต่สิ่งที่เขาแนะนำมาก็คือ พอเขาไม่ได้ยึดติดกับเงินจำนวนนั้น เขาไม่ทุกข์เลย และพอเขาไม่ทุกข์เขาก็ไปมองว่าอ่ะจากนี้ไปจะทำอย่างไรต่อดี กลับกลายเป็นว่าเขาเพิ่งมาตกผลึกว่าการไม่ยึดติดต่างหากที่ทำให้เขาไม่ทุกข์ แต่การยิ่งยึดติดจะทำให้เขายิ่งตัดสินใจพลาด ยิ่งโมโห ยิ่งไปทำลายสิ่งที่เขามีอยู่มากขึ้นกว่าเดิม นี่คือเหตุผลครับที่ว่าทำไมปรัชญาเต่าเต๋อจริงจึงบอกว่า ผู้ที่ตระหนี่ผู้ที่ขี้เหนียวหรือขี้งกมากที่สุด คือคนที่จะสูญเสียมากที่สุด ไม่ว่าเขาจะมีหรือไม่มีสิ่งนั้นก็ตาม ทั้งหมดมันคือสภาวะภายในครับเอาละครับนี่คือปรัชญาส่วนแรกนะครับ เห็นไหมครับ มันจะลุ่มลึกมาก ทีนี้ The Chaos and Greed Society วินาทีที่คุณผู้ฟังกำลังฟังผมอยู่ ท่านกำลังอยู่ในโลกที่การตลาดกำลังพยายามทำให้ท่านมีความโลภ ท่านกำลังอยู่ในโลกที่สังคมบอกว่าความโลภคือสิ่งที่ดี มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ มีนักธุรกิจคนหนึ่งที่อยู่ฝั่งตะวันตก เขาบอกว่าความโลภคือสิ่งที่ดี หลังจากที่เขาพูดประโยคนั้นได้2อาทิตย์ เขาติดคุกครับ จากการคดโกงและคอร์รัปชัน ดังนั้นมันจึงน่าตั้งคำถามมาก แท้จริงแล้ว โลกอาจหลอกให้เราชินชากับความวุ่นวาย และความต้องการอันไม่เคยพอหรือเปล่า ผมอยากให้คุณผู้ฟังลอง ถ้ามีโอกาสนะครับ เวลาไปห้างหรือเวลาไปข้างนอกแล้วเห็นป้ายอะไรสักอย่างที่โฆษณาสิ่งต่างๆ นานา ลองดูว่าการตลาดเหล่านั้นเขาต้องการอะไรจากเรา แล้วสิ่งที่เขาต้องการและทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องการสิ่งนั้น มันจริงหรือเปล่า และถ้าทุกท่านเข้าใจตรงนี้ครับ ท่านจะรู้เลยว่ามันจะมีสภาวะแวดล้อมหลายอย่างมาก ที่จะทำให้ท่านรู้สึกว่าอยากได้อย่างนั้น อยากได้อย่างนี้ พูดง่ายๆก็คือไม่รู้จักพอนั่นเอง ตรงนี้ท่านต้องเท่าทันครับ เพราะถ้าท่านไม่เท่าทันสิ่งนี้จะเป็นแบบที่ปรัชญาเต่าเตอจริงได้บอกครับ ผู้ที่ยึดติดย่อมต้องถูกทรมาน ผู้ที่ขี้เหนียวมากที่สุด ย่อมต้องสูญเสียมากที่สุด แต่ผู้ที่สมถะเรียบง่าย ย่อมไม่เคยผิดหวังใดๆ ผมจะขอนำปรัชญาเต่าเตอจริงบทประพันธ์ที่3มาเล่าให้ฟัง หากผู้ปกครองไม่อิงเจตนาตนยกย่องผู้ปรีชาสามารถ ประชาชนก็จะไม่แก่งแย่งเพื่อชื่อเสียงหรือลาภยศ หากผู้ปกครองไม่แสวงหาสิ่งล้ำค่าหายากตามกระแสนิยม ประชาชนก็จะไม่พิสมัยความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมจนกลายเป็นโจรผู้ร้าย หรือเมื่อไม่ปรากฏสิ่งยั่วยุพาให้วาวุ่นฟุ้งซ่าน ประชาชนก็ไม่มีเจตนาคิดการร้าย การกระตุ้นความโลภจึงเป็นสิ่งที่จะก่อให้เกิดหายนะนั่นเองครับ สิ่งนี้ที่ท่านเล่าจื้อเขียนผมจะพูดง่ายๆนะครับ หากผู้นำปฏิบัติกับคนรอบข้างด้วยความเท่าเทียม ผู้คนก็จะไม่แข่งแย่งเพื่อชิงลาภยศซึ่งกันและกัน หากผู้นำไม่ทำให้สังคมมีความต้องการมากขึ้น หรือคิดว่าความโลภเป็นสิ่งที่ดี เมื่อนั้นความสงบสุขมันก็จะเกิด นี่คือสิ่งที่ท่านเล่าจื้อได้ประพันธ์ไว้ครับ เรามาดูส่วนที่2ครับ Exploitation before balance peace โลกอาจหลอกให้ท่านแสวงหาผลประโยชน์เหนือความสงบและความสมดุล คุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับ หากดูเทรนด์แล้วกันครับ เทรนด์ทุกวันนี้ก็คือจะต้องมีเงินจำนวนนั้น มีบ้านหลังนั้น มีรถคันนั้น ประสบความสำเร็จเท่านั้นเท่านี้ จนเราลืมไปเลยว่า จริงๆแล้วความสงบ มันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ในปัจจุบัน แล้วคุณผู้ฟังคิดว่าโลกกำลังหลอกเราอยู่หรือเปล่า ผมตอบไม่ได้นะครับ แต่ขอให้ตำราเต่าเตอจริงมาเป็นตัวแทนแล้วกันครับ Those who stand on tiptoe do not stand firmly. Those who rush ahead don't get very far. ผู้ที่ยืนด้วยปลายเท้าย่อมยืนได้ไม่อย่างไม่มั่นคง ผู้ที่เร่งรีบย่อมไปได้ไม่ไกล เรามาขยายความสิ่งนี้ครับ ถูกเขียนไว้ในบทประพันธ์ของเต้าเต๋อจริง ผู้ที่พยายามทำตัวสูงผู้อื่นเขาก็จะต้องยืนเขย่ง ผู้ที่ยืนเขย่งปลายเท้าของเขาย่อมไม่สามารถอยู่บนพื้นได้อย่างมั่นคง จนเมื่อถึงจุดหนึ่ง การยืนของเขาก็จะถูกโค่นล้ม เพราะมันไม่ได้มั่นคงมาตั้งแต่แรก ผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยการเร่งรีบต้องได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ สุดท้ายความเร่งรีบของเขาอาจจะทำให้เขาไปได้ไม่ไกลมากพอนั่นเอง นี่คือคำขยายความจากปรัชญาเต่าเตอจริง ยกตัวอย่างครับในโลกการตลาดสมัยใหม่ มีกล้ามท้องภายใน1สัปดาห์ มีเงินล้านภายใน1เดือน เกษียณก่อนอายุ 25 ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับ ทุกอย่างมันโดนเร่งไปหมดเลย ทีนี้คำถามครับ หากเราย้อนกลับไปที่ประโยคก่อนหน้า Those who rush ahead don't get very far ผู้ที่พยายามเร่งรีบความเป็นไปของชีวิต ผู้ที่พยายามเร่งกระบวนการไม่ว่าจะเป็นกระบวนการความสำเร็จหรือความสุข ย่อมไปได้ไม่ไกล ทุกท่านว่าจริงไหมครับ ดังนั้นครับ ทุกอย่างจะมีช่วงเวลาเป็นของมันเอง หากให้สรุปตามบทเรียนนี้ ทุกๆดอกไม้จะมีช่วงเวลาที่ถูกกำหนดไว้แล้วว่าช่วงเวลาไหนดอกนั้นควรจะบาน และช่วงเวลาไหนดอกนั้นควรจะต้องค่อยๆเติบโตนั่นเอง มันเลยแทบจะเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลเลยที่เราจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบแล้วแข่งขันกับผู้อื่นตลอดเวลา เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ได้รับผลเสียมากที่สุด ไม่ใช่ใครอื่นจริงไหมครับ ตัวเราเอง ผมจะนำประโยคนึงที่ผมเชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านได้นะครับ Those who shine than other dim their own light คือในยุคสมัยนี้เรามีเรื่องของโซเชียลมีเดียเรามีเรื่องของตัวตน เราสามารถ เผยแพร่ตัวตน เผยแพร่คำพูดไปได้ หากทุกท่านลองสังเกตดีๆครับ ถ้าไปอยู่ในวงการคนดัง ทุกท่านจะเห็นพฤติกรรมอย่างหนึ่ง คนจะพยายาม เด่น พยายามจะเฉิดฉายออกมา แต่ในปรัชญาเต่าเตอจริงเขาบอกว่า ผู้ใดที่พยายามทำตัวเฉิดฉาย หรือพยายามทำตัวเด่น ผู้นั้นกำลังลดทอนบารมีในตัวเองครับ ซึ่งสิ่งนี้มันดูขัดแย้งกับพฤติกรรมทั่วไปของมนุษย์มากเลย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ใน รูปแบบการวางตัวของเหล่าคนมีชื่อเสียงนะครับ หากท่านสังเกตดูดีๆ เขาอาจจะแต่งตัวเด่น เขาอาจจะเขาเรียกว่าแสดงท่าทีที่เด่นกว่าคนทั่วไป ซึ่งมันเป็นเรื่องจำเป็นครับในมุมมองของคนที่มีชื่อเสียง เพราะเขาจะต้อง ได้รับแสงอยู่ตลอดเวลา มันเป็นหน้าที่ของเขาส่วนหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วพฤติกรรมเหล่านั้น มันจะทำให้พวกเขาไม่มีความสุขเลยครับทุกท่าน เพราะเขาจะต้องพยายามแข่งขันที่จะเด่นกับคนอื่น พยายามที่จะเฉิดฉายอยู่ตลอดเวลา หรือพยายามให้แสงส่องมาที่ตัวเอง ซึ่งหากทุกท่านลองคิดภาพตามมันก็ดูเป็นเรื่องตลกใช่ไหมครับ แต่นี่คือเรื่องจริงครับ ไม่เชื่อลองเปิดโซเชียลมีเดียดู เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจะต้องถ่ายแล้วก็ลงโซเชียล เกิดเหตุการณ์ตัวเองประสบความสำเร็จก็ต้องถ่ายแล้วก็ลงโซเชียลมีเดีย นั่นก็คือการ shine than the other เหมือนกันครับ พยายามเฉิดฉายเรื่องราวของตัวเองให้ทุกผู้คนได้เห็น แต่ท่านเล่าจือก็จะบอกว่า ผู้ใดก็ตามที่พยายามทำให้ตัวเองเฉิดฉาย ผู้นั้นกำลังลดทอนบารมีในตัวเอง เห็นไหมครับ ลึกซึ้งมากเลย อันนี้อาจจะเป็นอีกคำแนะนำหนึ่งที่ผมได้ถอดบทเรียนมาแล้วหวังว่ามันจะเป็นการฝึกปรือที่สำคัญในชีวิตนะครับ เวลาประสบความสำเร็จ อย่าเพิ่งบอกใคร อย่าเพิ่งโพสต์อะไร เก็บไว้กับตัวก่อน แล้วท่านจะรู้เลยว่าช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จมากๆ แล้วท่านต้องเก็บไม่บอกใครไม่โพสต์อะไร มันจะไม่ง่ายเลยในยุคสมัยนี้ แต่ถ้าท่านทำได้นะครับ บารมีของท่านจะเพิ่มขึ้นอีก ท่านจะสามารถควบคุมความกระหายของตัวเองได้ครับ เท่านั้นเลย ข้อนี้จึงเป็นข้อที่ลึกซึ้งมากผมเลยอยากนำมาให้ทุกท่าน และข้อต่อไป The world lie you to wish to control it โลกอาจกำลังหลอกให้ท่านปรารถนาที่จะควบคุมชีวิตและโลกทั้งใบครับ ในยุคสมัยใหม่ก็คือเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงโลกอย่างนั้นจะต้องเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ความเป็นจริงแล้วในปรัชญาเต๋าเต๋อจริงเขาบอกว่าโลกคือภาชนะศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่เปลี่ยนแปลงมันย่อมจะได้รับอันตรายหรือได้รับผลเสียนั่นเอง ดังนั้นการปล่อยให้โลกเป็นไปในแบบที่มันเป็น คือสิ่งที่ท่านเล่าจื้อจะแนะนำครับ หากพูดถึงปรัชญาเต๋าเต๋อจริงไม่เล่าเรื่องนี้ไม่ได้ครับ ชายผู้ต่อต้านกระแสน้ำกาลครั้งหนึ่งครับ มีชายผู้หนึ่งเขาทำไร่ทำนา แล้วเขาก็ปลูกกระท่อม มีแม่น้ำอยู่สายหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกระท่อมของเขา แม่น้ำสายนี้จะไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ จนกระทั่งวันหนึ่งชายผู้นี้คิดว่าอยากจะกักเก็บน้ำให้มันมีปริมาณที่เยอะ เขาก็เลยเอาหินมาวาง ก้อนที่1ก้อนที่2ก้อนที่3ไปจนถึงก้อนที่100พอเอาหินมาวางครับ มันก็เปรียบเสมือนเขื่อน เมื่อกระแสน้ำวิ่งมา มันก็ไปต่อไม่ได้ ปริมาณน้ำมันก็เพิ่มขึ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น แรงดันเพิ่มขึ้น หินเริ่มต้านทานไม่อยู่ ชาวนาผู้นั้นก็เลยคิดว่าโอเค ถ้าหินต้านทานไม่อยู่ก็เพิ่มหินก็สิ้นเรื่อง เขาก็ทำแบบนั้นครับ จนเวลาผ่านไปอีก กระแสน้ำก็มาเรื่อยๆ แล้วก็ดันหินเรื่อยๆ ก็ดูเหมือนว่าหินจะเอาไม่อยู่ ชาวนาคนนั้นเห็นดังนั้นครับ ก็ใช้วิธีเดิมครับ เพิ่มจำนวนหินเข้าไปเรื่อยๆ แต่ครับ เมื่อถึงวันหนึ่ง แรงดันน้ำมันมีปริมาณมหาศาล แล้วมันก็ทลายเขื่อนจำลองของชาวนาคนนั้น น้ำทะลักท่วมแปลงนาท่วมบ้าน บ้านพังทรัพย์สินที่มีลอยไปกับน้ำหมดเลย ชายคนนั้นเพิ่งมาคิดได้ว่า ถ้าเขาเลือกที่จะปล่อยให้ธรรมชาติเป็นไปในแบบที่มันเป็น เขาคงใช้ชีวิตสบายกว่านี้ เขาคงไม่ต้องไปแบกหินมากั้นน้ำ และที่สำคัญคือเขาคงไม่ต้องมาเจอหายนะในตอนที่หินไม่สามารถรับน้ำปริมาณมหาศาลได้ เขาเลยได้สัจธรรมของชีวิตครับ สมบัติหายไปหมดเลย แปลงนาก็หาย บ้านก็หาย แต่เขาได้ความรู้ที่ทรงพลังอย่างหนึ่ง หากเราปล่อยทุกอย่างเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็น สิ่งเหล่านั้นมันจะเหมาะสมกับพวกเราเสมอครับ เท่านั้นเลยครับ คุณผู้ฟังครับนี่คือเรื่องราวของปรัชญาเต่าเตอจริง ซึ่ง จะเป็นคัมภีร์อีกเล่มหนึ่งที่ผมไม่สามารถเปิดมาแล้วก็สรุปอ่านให้คุณผู้ฟังได้เพราะแต่ละประโยคจะต้องค่อยๆคิดค่อยๆซึมซับเข้าไปแต่ผมเดิมพันครับสิ่งที่ผมได้พูดออกไปคือสิ่งที่สามารถทำให้ท่านตกผลึกแนวความคิดบางอย่างในการใช้ชีวิตได้ ลองสังเกตดูครับความเชื่อที่ท่านมีอยู่ความต้องการที่ท่านมีอยู่ตอนนี้ ท่านต้องการมันจริงๆหรือโลกกำลังบอกว่าท่าน ควรจะต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ ผมตอบไม่ได้ครับ มีแค่คุณผู้ฟังที่ตอบได้ คลิปนี้ไม่ยาวนะครับแต่ผมเชื่อว่าลึกซึ้งและทำให้ท่านได้กลับมาทบทวนโลกภายในของตัวเอง อย่าปล่อยให้โลกหลอกท่านครับ นี่ก็เป็นบทเรียนจากปรัชญาเต๋าเต๋อจริงนะครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้และอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่าน premium content ของ The Library เลยนะครับในที่อย่างนั้นครับมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยาที่ บางศาสตร์มัน dark มากและผมก็ไม่สามารถเอามาพูดออกสื่อได้นะครับเพราะใน premium content เรายังสามารถเขาเรียกว่าในทางธุรกิจเรียกว่าคัดกลุ่มลูกค้าครับหากคุณผู้ฟังต้องการเรียนรู้ผ่าน premium content ที่ทางผู้ร่วมงานและตัวผมได้จัดทำไว้ให้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้2ทางครับ www.thelibrarylearn.com และ YouTube Membership ครับ กดปุ่มจอยข้างล่างได้เลยและก่อนอื่นต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างยิ่งนะครับที่ มีโอกาสได้มาเรียนรู้กับ Premium Content ของพวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากหลายท่านให้ feedback เพราะว่าเนื้อหาลึกมาก เนื้อหาลึกจริงๆครับเพราะว่าจะเป็นส่วนที่ผมเอาไปใช้ในการบรรยายใช้ในการ training คน มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ตัวตนของท่านเพิ่มมูลค่ามากขึ้น เพราะสุดท้ายแล้วความรู้การศึกษาสติปัญญาของเราคือตัววัดมูลค่าได้ดีที่สุดครับ ยิ่งกว่าทรัพย์สินในโลกกายภาพซะอีก และ นี่คือหนังสือของ The Library Learn นะครับที่ทางผมได้เขียนแล้วก็ทางผู้ร่วมงานได้จัดทำรูปเล่มมาให้ต้องขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับพิมพ์ล็อตแรกมา500เล่ม ยัง ไม่ทันไหลเลยครับหมดเลยครับตอนนี้กำลังจะพิมพ์ซ้ำ รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ทุกท่านให้การสนับสนุนหนังสือเล่มนี้และนี่คือตำราการพัฒนาตัวเองเล่มแรกและมันใช้ได้ตลอดชีวิตครับ มันคือสิ่งที่ ตัวผมได้ตกผลึกมาให้ว่าหากต้องการเริ่มต้นพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยใด ต้องเริ่มอย่างไร คัมภีร์นี่คือคำตอบครับ และสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมจะเดิมพันครับ หากคุณผู้ฟังอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วชีวิตไม่พัฒนาหรือไม่ก้าวหน้าขึ้นไม่มีวิธีในการพัฒนาตัวเองมากขึ้น ผมยินดี คืนผลตอบแทนกลับไปให้ทุกท่านครับ นี่คือตำราการพัฒนาตัวเองที่ใช้ได้ตลอดชีวิต ทุกท่านอยากลองอ่านไหมครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ครับ และเราจะรีบจัดส่งไปให้เร็วที่สุด และในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ทีมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับ เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระครับ สวัสดีครับ นี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่าน มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณ หากทุกท่านสามารถทำให้ 3 องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับ และทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้ว การเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิต ด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิด กล้าทำ กล้าฝัน และกล้าจินตนาการ ด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบ นี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire สำหรับคอร์สนี้ครับ เราจะจัด 2 รอบ รอบละ 2 วัน รอบแรกครับ วันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม และวันที่ 26 ตุลาคม เริ่มคอร์ส 1 ทุ่ม 9 นาทีครับ และเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับ เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ